มึงดูพี่น้อง อยู่เดียวว่าดีแล้วมักลำบากนะ แต่ว่ามือนี้โอเคเลยเห็ดปลวกสองดอกปลวกตาบจ้า สองดอกเลยนี่งามๆ ยังบ้านบานนะจ๊ะงามๆเลย เออ ก็สิเอากัน ฝนตก นี่ครูชีพห้ากระดวงน้อยหน่อยเด้ ไม่ได้เอา นี่ ใช่ นี่ละก็สิอยากมา แบบว่า ฝนตกก็อยากมาคือคิดว่าเห็ดปวกเพิ่นสิออก นะจ๊ะ เมื่อวานเอาแห้ง เนี่ยงาม สองดอก ไปใส่ตู้เย็นไว้ พี่น้องเกือบแม่นบ่เคลียร์มึงดู นะอันนี้อันนี้บ่สมบูรณ์ปานใด อันนี้บ่สมบูรณ์ละ เห็นปะ เกือบมันบ่เคลียร์มึง อืม ชุบ เอานี่ก่อน มีเลาะนี่ เป็นเป็นหมองที่เพิ่นเคยออกจ้ะ เพิ่นเคยออกแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกอยู่โคนใหม่เลย เพิ่นออกอยู่ห่างกันประมาณเมตรนึงนี่แหละ อ๋อ หักเลย เพราะว่าเราติดเหงาเนาะ เราเป็นหยัง โอเค เปิด เลยมองหาดอก คิดว่าพอตะไคร่เหลืองจ้ะนะ ตะไคร่ นะ มันบ่ออกมองนึงมันก็ไปออกมองนึง จ้ะโอ้ย เรา เปาะแล้ว เฮ็ดเผิงเด้อพี่น้องก่อนเฮาสิเก็บก็สำรวจพื้นที่รอบๆก่อน อันนี้ก็พอหลายดอกอยู่ของบ่ได้ถ่าย มึงเฮ็ดขมิ้นเหงานี่ เอาแห้งๆเฮ็ดขมิ้นนั่นจ้ะ กินได้กินได้ นะ เห็ดขมิ้นนะคะเนี่ย เห็ดตะไคร้ดอกนี่จ้ะ เห็ดพริก น้องเห็ดเพกดอกอ่อนนี่จ้ะลายจะ สีนี่ละเพราะอันนี้แก่ นี่ เห็นบ่ กินคือเห็ดโคนนี่ละ แม่ว่า เก็บมาเลยแม่สิคัดเอง ไม่ต้องคิดยาก กินคือเห็ดโคนนะ เห็ดเพกดอกอ่อน อย่างมาพอเห็ดตะไคร้อีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ อุ้ยหมด กัดเจ็บเถอะได้เนี่ยเพิ่นนี่ก็ได้ ขมิ้นจ้ะว่าสิเอาไปย่ำกิน สองก่อ เห็ดขาวออกไหมจ้ะเห็ดขาวออกไหมหมู่นี่ เห็นบ่ มองหันในหมู่อีกมองหันในหมู่หนึ่งอยู่อีกเงาใหม่เงาหนึ่งประมาณหาดอกออกไหมไม่ได้ดอกงามๆนี่คือเห็ดขาวออกไหมจ้ะ ล่ะ ล่ะมองหันนี่ มีดอกงามไหมเนี่ย หาดอกอยู่ใต้อุ้มใหม่อุ้มเดียว น้องพี่น้องสะออนค่ะนี่คัน คันได้ได้ดอกซ้ำนี่นะโอ้ย แป๊บเดียวเต็มตาเลยจ้ะ อันนี้มัน ได้ทีละ เศษหนึ่งส่วนสี่ เออนะ มองอีกดอกหนึ่งจ้ะเดี๋ยวเห็นก็ไก่เลย ล่ะ ไก่เลย ล่ะ เวลาหาเห็ดกะ ให้ระวังมือเลยจ้ะเช็คให้แน่ใจก่อนว่า ใต้ท้องเห็ดมีหยังนอนอยู่บ่เคยเจอ ลูกงูแมวเศร้านอนอยู่ใต้ท้องเห็ดนะจ๊ะ ดีว่าส่วนบ่ถือโตเพิ่นก็เลยรอด นี่อีกดอกหนึ่งนะ สองดอกค่ะ เนาะ ก่อน สิเก็บนี่สิมึงคักๆก่อนเลยจ้ะจั่งสิเอาปล่อยมือลง จ้ะเห็ดนี่คือเห็ดขาวออกไหม เคลียร์หาเห็ด <laughs> โจเอกับพี่ปาดจ้า นี่ บางคนบอกว่ายานก็หลายก็งูก็เป็นปาด <laughs> น้อง มาเฮา ปิดไผ่ พูนแล้ว บาดไหมโอ้ยนี่เห็ดขาวพร้อม นี่เหนียวคนมันมัน ดึงขึ้นมาเอา เออแค่อยู่แล้วถอนไง นี่ละจ้ามือนี้ก็ ส่วนหลายได้แต่ เห็ดเพก เห็ดขาวแล้วก็เห็ดข้าวจี้ แล้วก็ได้เห็ดตะไคร้เห็ดปวกนี่แหละ มื้อนี้ถือว่า ลงมาเซาเพื่อพอ แล้วมาพอเราอีหลีก็ถือว่าโชคดีเติบ มื้อนี้ก็ ขอจบคลิปไว้ เพียงเท่านี้นะจ๊ะ